ไม่ครึ้มแล้วนะคะ อากาศของเกาะพะงันก็ไม่ ไม่คงที่นะคะทำให้เราพิจารณาได้ว่ามันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วนะคะ เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ <coughs> ผู้คน แต่ละคนนะคะ แต่ละชีวิตใช้ชีวิตกันไปในแบบของเราเลยนะคะ และยิ่งอยู่ในยุคดิจิทัลเนาะ การที่เราทำตัว เอ่อ อ่า ทำตัวยังไงก็จะได้แบบนั้นนะคะ ถ้าเราไม่เอา ไม่มีสมาคมกับเพื่อน เพื่อนก็ไม่เข้ามาสมาคมกับเรา เราเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เวลาเราจะไปไหนมาไหน ผู้คนก็จะคุยกับเรา เอ่อ อย่างมีความสุขนะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาใคร ใครก็ไม่เอาเรา อันนั้นมันขึ้นอยู่การกระทำของเราด้วยนะคะ ถ้าเราอยากจะปิดกั้นตัวเองให้เราอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของเรา แล้วก็แยกตัวเองออกมาอย่างเงียบๆนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะอยู่ในมุมที่เราควรเป็น เราก็ใช้ชีวิตในแบบของเราก็ได้นะคะ อ่า บางครั้งก็มีการไปหาเพื่อนฝูงบ้าง ไปอยู่กับในสมาคมของญาติพี่น้องบ้างนะคะ นานๆเจอกันทียิ่งคิดถึงกันนะคะ ก็เหมือนกับลูกค้าที่เข้ามาเที่ยวนะ เวลาเขาออกไปข้างนอกเขาก็เจอเพื่อน เวลาเขาจะไปไหนมาไหนเขาก็จะไปอัปเดตกันอยู่นะคะ ว่าในโลกโซเชียลเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาจะทำหน้าเพจการขายตั๋วนะคะ ไม่ต้องให้ใครมาเก็บเงินแทน โดยการสแกนให้เงินเข้าไปอยู่ในธนาคารทันทีนะคะ เขาจะทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวนี้เป็นกลุ่มปิดกลุ่มเปิดนี่ทำได้ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเราใช้เครื่องมือเป็นเนาะ การใช้ชีวิตทุกคน เอ่อ ยุคนี้จะซื้อสินค้าหรือจะให้มาส่งที่บ้านนะคะ พวกอาหาร ตอนนี้บนเกาะพะงันก็มี Grab Food มีกลุ่มคนที่ Delivery นะคะ ภาษาอังกฤษ เขาเรียกว่า เอ่อ พนักงานส่งของเรานี่แหละนะคะ ก็มีแบบ แบบทั้งส่งอาหารแล้วก็เป็นพนักงานที่ส่งพัสดุนะคะ เขาก็จะมีถ้าทำอาชีพโดยที่ตัวเองยังแข็งแรงแล้วก็มั่นใจว่าทำได้ เราก็จะไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คน คนที่ทำแบบนั้นเขาก็จะมี connection ที่ดีๆนะคะ นี่แหละ อันนี้คือการที่เราไม่ ไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไปกับการเข้าสังคมเนาะ แต่ถ้าวันหนึ่ง วันหนึ่งเรา เราอิ่มตัวกับสังคม เราอยากจะอยู่ในมุมของเราก็ได้นะคะ เลือกเป็นบางครั้งบางคราวเนาะ ถ้าเขามีการชุมนุมประชุมกันอยู่ที่ไหน เราจะไปเราก็ไปนะคะ แต่ถ้าเป็นงานสำคัญสำคัญเราก็ต้องพาตัวเองไปบ้างนะคะ รู้ข่าวของชุมชน เราก็ต้องไปเนาะ แต่หลาย ๆ ครั้งถ้าเราคิดว่ามันมันไม่ใช่ เราก็ยังไม่ต้องไปนะคะนานๆไปทีมีคนเอ่อเห็นเขาก็จะมาสะกิด ทักทายกันเองนะคะ เพราะเราเขารู้นิสัยกันอยู่แล้วนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราเนาะ ช่วงนี้ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะ วันพระใหญ่เริ่มใกล้เข้ามาเนาะ อยากให้ทุกคน เอ่อใช้ชีวิตกันอย่าง มีสตินะคะ สติ สมาธิก็คือทำแบบให้มันสม่ำเสมอเนาะบางทีเราก็ให้อภัยตัวเราเองด้วยนะคะว่า เพราะเรา เอ่อยึดมั่นถือมั่นเกินไปหรือเปล่านะคะ เรายึดติดยึดมั่นมากไงบางทีมันก็ทำให้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะ ทุกคน เราก็จะอภัยตั้งแต่เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนเลยเนาะ ทุกคนไม่มีใครไม่ผิดพลาดนะ แต่ว่าอย่าไปผิดพลาดบ่อยๆ เราก็ไม่ใช่ว่าเออผิดพลาดแล้วให้ตัวเองบ่อยๆ ตลอดไปงั้นไม่ใช่นะ เราแก้ไขมันไว้ฝืนๆมันไว้นะคะ มันมีสองอย่าง ที่มันจะติดตัวเราไปหรือฝากชื่อไว้ในโลกานี้นะคือคือคนเกิดมาเนี่ยมีสองอย่างมีทำชั่วกับทำดีเนาะคนที่พูดถึงเรื่องดีๆ คนที่ตายไปแล้วเขาก็กล่าวขวัญถึงในทางที่ดีนะคะ แต่คนไหนที่ทำชั่วทุกคนก็จะถอนหายใจว่า ตายเสียได้ก็ดีนะคะ อันนี้มีสองแบบเท่านั้นเองเนาะไม่มีไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปกล่าวร้ายกล่าว บูลลี่ใส่กันนะคะ ให้อภัยกันไว้แหละดีเนาะ แล้วเราก็ ไม่ต้องเอ่ยในใจก็ได้ หรือว่าจะเจอหน้าก็ทักทายเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าอันไหนที่เราถอยออกมาได้เราก็ส่วนที่เป็นเป็นเรื่องที่มันหนักใจหรือว่าแบกภาระ เราก็ถอยออกมาวางๆมันไว้มั่งนะ เราให้มันอยู่กับเรา เอ่อในช่วงที่จังหวะชีวิตของเราถ้าเราใช้มันเป็นเนาะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย